ก้มหน้าไว้ก้มหน้า
ก้มอยู่นี่ไง
เมื่อ10 กว่าปีผ่านไปความแค้นยังไม่เปลี่ยนแปลง
ตกอกตกใจเลย
เหมือนถูกเข็มเล่มแข็ง มันมาแทงมาทิ่ม เมื่อเห็นรอยแผล เป็น มันยิ่งกว่าเห็นปีศาจ น้ำตา หยดไหลหยาด ไม่มีโอกาสจะยิ้ม เหมือนเหล็กที่หลอมละลายมันก็ ยังไหลยังลื่น รับความคมกลับคืน ไม่ให้มันขึ้นสนิม จะตามล้างแค้นแบบหันโหดเผามึงให้หมดทั้งทีม
ความแค้นของบาสลองนั้น ไม่เคยจางหายไปจากหัวใจ ตั้งแต่เด็กจนโต
ก้มหน้าไว้
รอยแผลบนใบหน้านั้นทำให้เขาเกิด
มินทาทหารเอกของข้า
พระเจ้าค่ะ
นี่เจ้ามาเจ้าพาใครมาด้วยข้าไม่เคยรู้จัก
กระหม่อมพาน้องชายมาสมัครเป็นทหารพระเจ้าค่ะ
น้องชายอย่างนั้นเหรอ
พระเจ้าค่ะ
น้องชายเจ้าทั้งสองคน มันเพิ่งศึกมาเรื่องไงวะ
ก้มหน้าไว้
ก็ไม่เหี้ยเลือดจะตกหัวกูอยู่แล้วเนี่ย
แนะนำให้ข้ารู้จัก
พระเจ้าค่ะ พระหัตถ์ด้านขวามือของพระองค์ท่าน นามว่าอังสุมาพระเจ้าค่ะอังสุมาทำความเคารพพระองค์ท่านบาสลอง
ขอให้พระองค์ท่าน ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานพระเจ้าค่ะ อุปะ
เป็นยังไงพระเจ้าค่ะ
หน้าตามันดีราศีมันจับ
เหมือนใครพระเจ้าค่ะ
ไม่รู้ล่ะสงสัยน้องชายมันคงจะหล่อมากเลยแน่
ก้มหน้าไว้
กูก้มอยู่เนี่ยเหี้ยฟันจะเจาะคอตัวเองอยู่แล้ว
แนะนำอีกคนหนึ่งเลยมินชา
ส่วนอีกคนพระหัตถ์ด้านซ้ายมือของพระองค์ท่าน นามว่า อังสุมาลินพระเจ้าค่ะ ก้มหน้าไว้
ใครว่าชื่ออังสุมาลิน กูชื่ออังสุนาย
อังสุนายพระเจ้าค่ะ
ที่นี่ว่างดูซีรีส์มากเลยมึงอะ
เงยหน้าขึ้นได้อังสุนาย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เฮ้ยเจ้าหน้าแหกเฮ้ย
ไอ้มินทา มึงไม่บอกหรือไงอ่ะ
มึงอะไรอ่ะ
พูดอะไรเนี่ย
พูดอะไรแล้ว
บอกไว้แล้วไง
เจ้าหน้าแหก อะไรของแก
ตบให้เป็นจังหวะสิ ลิเก ตบเป็นเหมือนเลย
มึงอยู่สอนรามกูอยู่สุธิรักษ์แล้วเล่นไม่ลงกันหรอก
เดี๋ยวกูจะย้ายไปอยู่แล้ว
อยู่ไหน
อธิเทพฟ้ารุ่ง
เฮ้ย
เจ้า
เพียงอีมังตดน้องเย็นตลอด อยู่คณะเราก็ลองได้ อะไรพระองค์ท่าน
สั่งสอนมาหรือยัง
พระเจ้าค่ะห้ามพูด
สอนเลย
พาทหารมามากมายอย่างนี้งั้นดี วันนี้ข้าถือว่าข้าอารมณ์ดีทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่า ข้าจะขอจัดการประลองโดยที่ข้าเป็นตัวตั้งตัวตี ใครแพ้ข้ามีรางวัลให้
คืออะไรพระเจ้าค่ะ
ใครแพ้โดนตบ
ฮะ โดนตบ
แพ้โดนตบอยากจะวัดฝีมือทหารข้า
ฉันขอลอง
เริ่มจากเจ้าก่อนเลยมินชา
พระเจ้าค่ะ
เชิญพี่
เพื่อเป็นการต้อนรับทหารใหม่
เชิญก่อนพี่
สู้ได้
ว่าใครจะมีฝีมือมากกว่ากัน
ทำไมพระองค์ท่านดุอย่างนี้ล่ะพี่
สู้ให้เต็มที่
บาสลอนจะเป็นต้องประลองฝีมือให้รู้ว่าใครจะมีฝีมือเป็นทหารของเราได้
มีเท่าไหร่สู้ให้ได้ไม่งั้นโดนตบ พี่ครับ
เข้ามามินชา
เริ่มจากมินทราคนแรก
เชิญพระองค์ ใครแพ้โดนตบมึงได้ยินไหมอังสุมาห้ามแพ้นะเว้ย ศักดิ์ศรีของเรา
บาสลอนนั้นความแค้นในหัวใจมีไปมากมาย
เดชะทรงโปรดอภัยโทษในผลเกล้า และในอย่างนี้ก็หม่อมฉันอังสุนาย
เฉลิมชัยอะไรบ้าง
ขอเป็นคนที่สองสู้ต่อจากเสด็จพี่มิตราพุทธเจ้า
โอ้โห มาเหมือนเฉลิมชัยมาเลยหน้าแต่หน้าเหมือนยอดอร่อย ทำอะไรอ่ะ
มึงทำอะไรอ่ะ
เรียกแมงป่องเข้าล่างไว้ด้วยค่ะ
อังสุนายเป็นท่านต่อไปที่ประลองฝีมือ กับบาสลอง
เฮ้ยโอ้โหสุดยอดสุดยอด โอ้โห
โยนสูงไปหน่อย
เฮ้ย กลับตะเข็บแล้ว
อะไรวะ
หน้ากลับตะเข็บ
กลับทางไหนอะ
เขาตบทางนี้ต้องไปทางนี้ เนี่ย
เขาตบทางนี้
เออ
ไม่ได้เลย
เอาใหม่ return return return
ทำไม อ่ะ
ก่อนมาแล้ว
return
พอดีแบกของขึ้นไปบนห้องของพ่อเส้นคอข้างนี้พลิกแต่อีกฟาดได้ไหม
ทำไม ได้แต่ต้องเตะฝั่งไหนฝั่งนี้
ต้องเมื่อกี้นี่
เตะฝั่งนี้
โหถนัดทางนี้นี่ขันซ้ายไม่ได้ปวด
ลองมาอีกครั้งผิดล็อก
มึงนี่เรื่องมากจริง
โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันต้องงี้เพื่อน อ้าว อีกแล้ว เล่นยังไงเนี่ย
อ๋อหันได้แล้วเตะที่เดิมก็ได้ มึงเอาสักทางสิ ลิเกเฮียเตะตวัดปุ้นเปี้ยนปุ้นเปี้ยนเนี่ย เอาสักทางหนึ่ง
โอ้มึงพอแล้ว มาไอ้ยังสุมา
ผมควรแล้ว
เพื่อนมึงยังไม่ได้เรื่อง
เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยเพื่อน
แก้แค้นให้กูด้วย
ต่อไปเป็นคิวอังสุมา ใครแพ้โดนตบ ตามคำมั่นสัญญาที่บาสลอให้ไว้
สู้เจ้าให้ได้ด้วย
เฮ้ย
โอ้โหไอ้บัดซบมึงแพ้
เฮ้ย ไอ้
มีเรื่องอะไร
โอ้โห ไป
มีเรื่องเลย ทิพหายเตะหัวหน้าคณะ
ไอ้อังสุนายนู่นอยู่นู่น ไปแล้ว
แม่
ขออภัยพระองค์มันไม่ตั้ง
ลิเกได้แล้ว
จะถือสามันเลยนะพระเจ้าค่ะ